อันนี้หรือยัง
ขอบคุณนะ
ได้แล้ว
ไปแข่งรถไปแข่งรถ ไปแข่งรถนะ
ใครวะเนี่ย
อะไรไปไหน
พี่ไปไหนนะพี่
ตาม ไปไหน
ไปด้วยนะ
อุ้ยขึ้นผิดรถขึ้นผิดรถ
อ๋อคนผิดรถ
คันนี้นี่หว่า
แม่ละครสร้าง
ไปแข่งรถเนาะน้องน้องไปแข่งรถเนาะ
ละครสร้างผีหลอก
เราไปแข่ง
เราไปที่จุดมีในมีผีหลอกเยอะๆเลยเราเราไปป่า
โอ้ยไม่ไป แหว น
ทางนี่ล่ะละครเรื่องรถผี
อืมอืมอืม
หลับตารอดูเธอ
กูไม่มีตังค์อ่ะมีตังค์ขนาด ตังค์ก็ไม่มี ไอ้ค้าโหดเนาะแม่ค้าเอาตังค์ก็ได้ การนวลกันก่อนนวลกัน
พี่ป้าไปไปไปตั้งแคมป์
ที่ไหนอ่ะไปที่ไหนดี
ที่ไหนก็ได้ที่มีผีเยอะ พี่หนูเอารถนี้ก่อนนะ
ไอ้น้องทำไมน้อง
มีแล้วหนูจะรถนี้ขี่ แง่แง่
คันนั้นมันไม่เต็มไม่ใช่หรอ คันนั้นมันไม่เต็ม
พี่พี่เป็นคนขี่ด้วยหนูช่วยด้วย พี่ไปเรา let's go ตามตามหนูมาตามหนูมา
รถไปเนี่ย ตามมาตามมาน้องไปใกล้ๆ เลยดีกว่า น้องตามพี่มาใกล้ๆเลย
โอเค พี่รถไม่เห็น พี่ไม่ไม่เห็นรถหนูเหรอหนูหนูมีรถใสๆด้วย
แล้วน้อง
พี่เห็นหนูไหมเนี่ยหนูลอยได้
ไปเร็วเห็นแล้วเห็นแล้วปะ
พี่เห็นเห็นหนูลอยได้
ไปเร็วเราไปดูบ้านเรากัน
นี่เนี่ย นี่มันมันจะไม่เห็น
อันนี้เป็นห้องดูหนัง อันนี้เป็นห้องชั้น
อ๋อใครใครตะโกนวะ
ชั้นหนึ่ง คือมีชั้นสองเร็ว ห้องชั้นสองจะเป็นเตียงนอนใหญ่ๆแล้วก็มีห้องน้
โอ้อันนี้อันนี้ก่อไฟ อันนี้อันนี้ก่อไฟนอนไม่ใช่ก่อไฟกิน ก่อไฟก่อ
ำอ๋ออันนี้เป็นที่หนาวที่ ด้านบนเป็นอะไรเหรอ ด้านบนเป็นเตียงนอน ไปเร็วน้อง
ด้านบนนี้เป็นหลังคา หลังคาสนุกสุขได้นี่ไง
เรามาดูบ้านนี้เร็วกระโดดเข้าไปเลยแล้วกันนะ
นี่แล้ว
อันนี้เป็นโซนอาหาร
อันนี้จะเป็นโซนนั่งตัวเล่นอันนี้จะเป็นโซนล้างมือ
โซนเป็นโซน นั่งเล่น นอน ส่วนบ้านนี้ก็โง่ๆหน่อย เอ้ยนี่เอ้ยอันนี้มันเป็นอันนี้นี่นา
สวัสดีครับพ่อบ้านพ่อไป
Skill cooldown อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรา เราจะมาเช่ากันอ่ะวันนี้เราจะมา
พ่อบ้าน
เห็นเด็กช่างไหมเนี่ยเห็นเด็กช่างไหมเนี่ยนี่เด็กช่าง
เช่าบ้าน สนสนสนใจสนใจอยู่กับเราไหม
ขอบคุณนะ
เห็นใจกับเราไหม
เยี่ยมเลยขอบคุณนะ
มาเร็ว น้องปะ
ไป
เราไป ที่อาบน้ำไม่มีเหรอ
เนี่ยที่อาบน้ำอยู่ตรงนี
ก็เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนนะ
้
เออจีเอ้ยมีทะเลด้วยน้องมากินข้าวก่อน
ขออยู่ด้วย
ทำกับข้าวให้
ลืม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 
ทำกับข้าวให้ แล้วน้องส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
ขออยู่ด้วยเป็นพ่อบ้าน
แกงปลา
ลังบอสใส่หน้านะ
ด้วย
ปลาเอ้ยน้อง
ลังบอสใส่หน้าอ่ะ
เอาไปไปด้วย
น้องอะไรเนี่ยน้องเบอร์สามคนที่เป็นผู้ชายนะน้องมาจีบเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวน้องไม่กินข้าวเร็วน้อง
น้องของผม
มาในในโต๊ะข้าว
น้องโบ๊ท กินแล้ว
ย่ำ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 
โอเคน้องเราต้อง
ไม่ต้องทำอาหาร
เราต้องไปนอนนะ
เดี๋ยวอาบน้ำ
เราจะ
ขอบคุณ
ก่อน
ไปแข่งกัน
นะ
อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวเที่ยวบ้านนี้เลยแล้วกัน
อาบเลยที่จะ ห้องนอนนอนดีกว่า
เบอร์แปดมาทำไมนี่
พี่ขอนอนก่อนละกันพี่ง่วงแล้วอ่ะ
ยี่
โอ้อยากนอนกันโอ้ ฟิวว้าช่วยด้วยช่วยด้วยเมื่อกี้อะไร
นอนเช้าแล้วเราไป
ยังไม่ตอนเช้าต้องปีห้าก่อนค่อยตอนเช้าหนูยังไม่นอน เอาไหมเอาไหม นอนขอพี่ขอพี่ขอพี่
มาน้อง
เรียบร้อย
ไม่มีใครจะแข่งกับรถผมก็ดูรถผมด้วยนะ น้องขึ้นมาน้อง
เอามา เอามาเอามาเอารถผมมา รถล่องหน เงี้ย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 เอาคนเราไปตั้งแคมป์กันเลยเกิร์ล
พี่จะขับ แล้วมา
มาตั้งแคมป์อยู่นาฬิกานะ ตั้งแคมป์
น้องอยู่ เนี่ยมารอเลยครับจะหมุนแน่จริงจริง หมุนหมุน
ช่วยด้วย พี่ขับไปด้วย
โอ้รถติดว่ะ ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว มาเลยน้องเดี๋ยวพี่เขาพี่เขา อืม โอ้ยนี่ โอ้ยติดติดผมแล้วผม
พี่มันมันจะห้าทุ่มแล้ว
อย่ามารอกับ
พี่มันจะห้าทุ่มแล้ว พี่ไปนอนปะห้า จะห้าทุ่มแล้ว
เดี๋ยวเราไปเช่าบ้านนอนกันเถอะ
<laughs>
เฮ้ยน้องน้อง เฮ้ย
นั่นไงเช่าบ้าน
ลองเอ้ยรถเป็นไรอ่ะ
<laughs>
เราลองมาดูเราลองดูบ้านนี้เถอะ
ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
โอเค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 ไปพูดอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ มาเร็ว
พี่เราพูด
เราเราลองมาดูบ้านนี้กัน
ไม่ ได้พูด จองบ้านนะ
น้อง เฮ้ยบ้านนี้มีเตียงนอนนะ
ว้าวนี่เตียงนอนถ้านอนนี่มีผีแน่ๆเลย
บ้านไป
เฮ้ยด้านบนก็มีเตียงนอนนะน้องตรงนี้เป็น
ไปแคมป์ที่อื่นปะ
คิว cooldown อยู่
โซนอาหาร
ไหน
แคมป์ที่นู่น
โอ้โห
ไม่มีที่อาบน้ำนะ
พี่มุกเกิดเฮ้ยพี่เดี๋ยวเราเราไปซื้อหมูกระทะก่อนอยู่นี่นะ
ไม่เราไปหน้าบ้าน
แต่น้องน้องไปซื้อหมูกระทะมานะ
ไปซื้อหมูกระทะปะ
อะไร
เดี๋ยวพี่สั่งหมูกระทะ
เดินไปก็ก็ถึง
นะขอโทษก่อน
ไปตรงนั้น
แล้ว
หนึ่งเจ้าหนึ่ง
เดินเดินเดินไปเดินไปก็ถึง
น้องวะ แล้วเราขี่ไปเอาหมูกระทะหมูกระทะอยู่หน้าบ้านเราเองน้อง
หมูกระทะปะปูหนูกะทิปูปะ
ไปตรงนั้น
ปู
น้องใกล้ๆ
ปู
ขอบคุณนะ
แล้ว
ปูปะ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งนะน้องกูเนี่ย
หมูแดงหมูหมูปิ้งหมูแดง
มาครับ ท้าครับพี่เอาหมูกระทะมาได้น้องน้องมา
หมูส้ม
อยู่ไหนเนี่ย
หมูกระทะแล้วได้หมูกระทะแล้ว
อ่ะ
หารถก่อน
ไปซื้อหมูกระทะมาตั้งตั้งรถเลย
เร็วเร็วน้องไม่กินกัน ว้าว โอ้ย น้อง
<laughs> เฮ้ย
น้อง
เดี๋ยวเบอร์สามมากินข้าวแล้ว
เบอร์สามกินข้าวแล้วน้อง โอ้คงไม่มีใครกินหรอกมั้งป้าน้องเราไปกินกันสองคนก็ได้เดี๋ยวไปจัดหมูกระทะก่อน
โอเค
พี่ไปจัดหมูกระทะด้านบนก่อน
เอามาแล้วเอาใส่ถุงมาแล้วกำลังยกเนี่ย
น้องอยู่กับมือพี่เลยเนี่ย
เออไม่หนักจังเลย
นี่ตั้งก่อนตั้งหมูกระทะ
นี่ตั้งตั้งตั้งหมูกระทะ
น้องเร็วเร็ว
ยำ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 
น้องเราอิ่มแล้วอะแล้วเราจะไปอาบน้ำที่ไหนอะ
เราไม่ เรา
ไม่มีอาบน้ำก็เรานอนก่อน ไปนอนด้วยกันมันน้อง
ไปตรงนั้น
น้องกลัวผีไม่ใช่หรอ
นอนด้วยนอนด้วยคนมันมันนอนได้สองคน
น้อง
ขอบคุณนะ
ตีห้าแล้วอ่ะ น้องน้องแล้วน้อง
อะไรอะไร
อาบน้ำอาบน้ำ
เทียบน้ำไหม
มาน้องเราไปหาที่พักที่มันดีกว่านี้ดีกว่า
นี่อาบน้ำ
เอาไปเถอะเรา ที่นี่แทบไม่มีที่ดีเลยอะน้อง
โอ้โอ้
เราจะไปหาที่ไหนเนี่ยดีอ่ะ
ตื่นเช้ามาก็เห็นอันนี้แล้วโอ้ย
อ้าว โอ้ยน้อง นี่
เนี่ยเนี่ยหนูเอารถมาให้
เฮ้ยน้องรถเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ช่วยด้วยรถติดด้วย
<laughs> รถมาให้
เอาน้องพี่กลับมาแล้วอ่ะ
มาแล้ว อยู่นี่อยู่ข้างหลัง
อาดิโนทีมควาย
อันนี้นี่มอชิบไล
นี่น้องน้องพี่เจอน้องขึ้นมามา
โอ้โหจริงๆ
ไหนเออต่อไปเนี่ย
โอ้จริงๆแล้วก็
ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้นี่
ตุ๊กตา
น้อง
แม่
แหม แหม
แต่ที่รัก จริงๆแม่ โตมาไม่ดีเลยเราเบิดน้ำไม่พูดกา ถึงแล้ว
น้อง
พี่ไปไหนเนี่ยเรา
บ้านไหมอ่ะ แต่ว่าบ้าน ไม่ไหว น้อง เฮ้ยน้องพี่เจอรถ น้อง
หืม
ว้าวน้องเจอรถ
ว้าวรถเราพิเศษมาก
เราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยน้องเราเราไม่อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วใช่แล้ว
น้องน้องเราเจอแล้วโอ้ยน้อง
พี่ก็ขี่ไปเรื่อยๆ
น้องไม่ติดแล้วว่ะ
นี่ไงก็ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยน้องติดตรงติดน้อง
ถึงแล้วนี่ไงบ้านเรา
ไม่ใช่ตรงนี้น้องไม่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ คือมามาน้อง
ไม่ดีเลยเราปวดไม่พูดจะโทรมาไม่ดีเลย
ริมทะเลบ้านเรา
บ้าน
เดี๋ยวเราไปดูของเราก่อนนะ
ที่อยู่จีน
พี่น้องมีอ่างที่ด้วย
มีอะไร
มีอ่างที่ กับเตียงนอน
อะไรอะไร
เออแต่ไม่มีกับข้าวหรอกสั่งข้าวก็ได้นะเดี๋ยวน้องมาดูอ่างที่แล้ว
นี่ หึ
ดูน้องอ่ะชี้ ลงลงไปนอนหน่อยดิโอ้ยน้องมันได้ด้วย โอเคน้องวันนี้เราต้องนอนที่นี่ก่อนคืนนึงแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ดีกว่านี้นะน้อง
ใช่
เอาน้องมา เราไป อ่ะเอ้ยเราไปสั่งของก่อนน้องอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ไปสั่งของก่อนเอาอะไรดี น้องอยากกินอะไรอ่ะ เค เอฟ ซี ไหม
อยากกินในเคฟซีกับปิ้งไก่แล้วก็กับน้ำอ่ะ
กิล cooldown อยู่
หิว
แล้วก็หมูกระทะแล้วกัน เอาหมูกระทะเค
ยายอยากเอามาก
เอฟซีปีกไก่แล้วก็ พริกแซ่บครับ
ไปตรงนั้น
โอเคน้องเราขับไปเอาเร็วเพราะว่าแก๊ปไม่รู้ว่าเราอยู่มาเร็วน้อง
นายโทรศัพท์
ครับ
เนาะ
เอาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อี พี สามด้วยเดี๋ยว อี พี สาม
ใช่แล้วนี่พี่สามอู้ยเฮ้ยมีเพื่อนเราด้วย พี่กด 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 พี่ กด พี่กด
กดเลยน้อง
มันกดไปได้
เอาเล่นนี้เหรอไปดึงไปดึง
เรื่องนี้
กดเลย
แม่น่ารักนะ แต่งเลย แต่ว่า พี่อยู่บ้านกับใคร พี่อยู่บ้านกับใคร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่ต้องตึงนะพี่ พี่ต้องตึงนะ พี่ พี่ลง พี่ลงเนานี้ อืม ลงลงลง
โอ้
หนูลงแล้ว
เอา แต่พี่จะมาแล้ว พี่ไปอาบน้ำของแบบ
พี่ว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปอาบน้ำก่อน
ถ้าพี่ตาย
พี่แคปเดี๋ยวพี่แคปแคปไว้ อาบน้ำแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยว
พี่ให้คนเล่นเหรอ ใช่ไหม
พอจบร้านนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปร้าน ไปร้านไปร้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่มาใช่ไหม
โอเค
พี่มาเล่นด้วย พี่ออกแคมป์มันนึงไปอาบน้ำ
เคเค
น้ำวันนี้
พี่ฟังรู้ไหมว่าพี่ทำแบบนี้แล้วพี่ เนี่ยเราอยู่ทีมเดียวกันเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
พี่หนูหนูช่วย
แล้วเรามาทำอะไรกันแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยคิดกันแบบนี้แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้พวกนครทองกันนะคะ มา ที่มันดีที่สุด ได้ หมูแดง พี่ขอพูดอะไรด้วยหน่อย มันมีเรื่องอื่นใช่ไหม พี่รู้จักเธอมาเกือบจะสิบปี พี่ว่าเธอไม่โง่ทำอะไรแบบนี้หรอก อืม ไม่ดีนะ ไม่พูดก็ เป็นไร เรื่อง เนี่ยมาเล่น พรุ่งนี้เราจะแพ้
บุมบุมเก็บเก็บ หึ พี่
ทำได้ บ้าบอเลย
ผมเข้าใจนะครับแม่ เอ่อ หมอ ช่วยแม่นะครับ ได้ครับ เรื่องเพื่อนที่ผมบอกแม่ว่าผมอยาก ชวนมาดูวันแข่งบอลนะครับ คือ ผมอยากพามาให้แม่รู้จัก
Of course.
Yes, Kate.
อืมอืม
อะไรกัน พูดได้เลยที่ลูกชายฉันฉันคิดถึงไม่ได้อยู่เหมือนกัน
The, um, the thing is, um, there's a rumor among the players about you and Andre. The relationship between the two of you looks more um, than that of manager and player.
พูดมีอย่างนี้เลยเหรอ ไม่สาระลูก ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะลูกอย่าไปเชื่อ ที่ใครเป็นคนพูดเนี่ย
โอเค เนี่ยหนูทำประตูไว้เนี่ย เดี๋ยว นี่ นี่
หนาว
มาแล้ว เมื่อกี้หนูยิงมันจำนวนเยอะ
ตอนนี้พี่เล่นทำไมนะ
ฮะ
ตอนนี้พี่จะเล่นทำไม
ทำไม
ได้
อันเดียว
สองก็บอกอยู่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ใช่ไหมอันไหนอ่ะ หนูไม่รู้
เจอทนายบอก พี่ด้วย
ใช่ไหนนี่เหรอ เสียงนี้เหรอ หรือว่าอันนี้
หนาวหนาว
อันนี้เหรอ
ไหนน้องลอง mark mark ดูลอง mark
เนี่ยอันเนี้ย แล้วก็กลับมานี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปนนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เย้ เย้ เฮ้ย
ความเร็วสูง พี่ยิงยิง
อะไร
ยิงอันนี้ยิงเครื่องบินมันยิงได้ไหมเครื่องบิน
พี่หนาว
อุ้ยปืน sniper
น้องอย่าเพิ่งตอนนี้พี่หนาวมาก โอ้ย
พี่ปิดพัดลมเหรอ ทำไมพี่ไม่ <laughs> ไม่ไม่เอามาห่มปกเลย
น้องดูนะน้อง
นะ
น้องพี่ขอปืนนี้หน่อยขอปืนนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยปืนเนี้ยมีไหม
ถ้าชวนบท
กระสุนหมด
เออ กระสุนหมดละ
ลองดูนะถ้าเกิดถ้าเกิดยิงมันจะแบบยิงแล้วมันจะเปิดถูกไหมเนี่ย ยิงมันจะเปิดแล้วดูนี้นะเรายิงกันนี้นะ
อืม
หาย
โอ้หายวับ แล้ว
อะไรเนี่ย
พี่ระเบิดระเบิดระเบิด ฮะเหมือนมีคนเลยมี ไม่มี
พี่ไปแล้วน้อง
หนูก็ไปด้วย
คือรถน้องรถรถรถแรงรถแรงอุ้ยน้องรถกระบะแต่งรถกระบะแต่งมาดิ
ถ้ามีถ้ามีเพื่อนพี่พี่ชวนมันเลยนะ
อุ้ย ไปน้องจะต้อง หลบทัน
พี่พี่เพชรพี่เงิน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 
หลบทันหลบหลบ
โอ้โห
เร็ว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  เดี๋ยว เดี๋ยวหลบนะ
พี่ด่าเราเนี่ยด่าเหรอ
ไอ้ที่หลบ
แมวพี่พี่ที่เมื่อกี้พี่เล่นเก่งอ่ะพี่พี่ต้องเล่นนะนั่นนั่นเพชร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 ไม่ใช่ไม่ใช่เงินเงินเงิน
ฮะ เออ
หลังเราหลัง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 พี่หลัง เงิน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 
ยัง
พี่พี่ชนเลยชนเลยอยากอยากเอาปืนแดงพี่มีมีคนมีคน
อุ้ยมีคนได้ด้วย
พี่ขอ
น้องสไนที่พี่ต้องการ
นี่เหรอสไน
ได้น้อง
อ๋อ
พี่ใช้สไนว้า ว้า
<laughs> พี่พี่คนคนคน พี่คนนี้คน
เอาคนเร็วเร็วเร็วคนไปไปตามมาตามพี่มา
พี่มีคนหลายคนเลย
ใช่ใช่หลายคนเลยหลายคนเลย
ปีนหลังคาเลยปีนหลังคาปีนหลังคา พี่อยู่ไหน พี่อยู่บนหลังคาเหรอ พี่อยู่บนหลังคาหนูหนูถาม จริงด้วยครับ
อุ้ยน้องโดนเม็ดเดียวอ่ะ ที่เหลือไม่โดน
นั่นไงพี่มันอยู่ข้างหลังเรา
น้อง น้องอยากให้มันเห็นน้อง
มันอยู่ข้างหลังเรา ตัวดี พี่ช่วยด้วย พี่อยู่ข้างหลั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 ง พี่หนูจะตายหนูจะตายเร็วเร็วเร็ว วงวงวงเข้าวงเออเออ ช่วยด้วย พี่ พี่สนหนูอยู่นั่น พี่มีคนยิงหนูอยู่นี่ นั่นน่ะอันนั้นน่ะพี่พี่พี่เอาเอาปืนหนูก่อนเอาปืนอันอันนั้นปืนแดงให้หนูเอาก่อนเอาปืนแดงหนูก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวน้องน้องตอนนี้ใช้สมาธิเล่นก่อนเพราะว่าทนายมันเล่นยาก สมาธิก่อน
พี่พี่ชุบหน่อยชุบหน่อย
เดี๋ยว อีกนิดเดียว
เพื่อพี่ตัวตึง
Triple kill.
พี่คนเยอะจริงคนเยอะเยอะเยอะ พี่เอาเพชรก่อน
น้องน้องกูแม่งโดนสไนตายพี่แม่งโดนยิงตาย
ใช่
พี่โดนลุมก่อน โดนลุมเลยไม่ไหว
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาน้องเดี๋ยวพี่มา
หึ